ผมแย่ มา กูชนะมึงสบายบอกแล้ว เป็นไงโหเริ่มมาเนี่ยก็รู้เลยว่าใครจะชนะครับ ไอ้ <laughs> เหี้ยแอสกอร์แม่งฆ่ากูเลือดเกือบหมดแล้วเนี่ยมา โอเคครับผม เข้ามา ก็อาจจะไม่ได้พูดไปประโยคเปิดคลิปผมโอเคงั้นพูดเลยดีกว่า Welcome to the underground หวัดดีผู้ชม yeah โอเคครับผม ทีนี้ก็เรามาฆ่าแอสกอร์ดีกว่าครับผมตอนนี้เสียงก็กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วผมใช้ไมค์แล้วครับที่ผ่านมาคือใช้อะไรไม่รู้ครับไม่แน่ใจครับ <laughs> ไปเลยมาเลยแบบโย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  มาเลย ผมจะฆ่ามันให้ดูครับ กากาครับผมแค่แอดกอร์ตัวเดียวโหไม่ได้เรื่อง กรากกราก โอ้ไม่ได้เรื่องครับผมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง อย่างเงี้ยผมมันฆ่าโคตรง่ายเลยสิ เฮ้ยกูไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้นี้ มาแอสกอร์วันตายมึงมาถึงแล้ว มาเลยนี่กินแกมเบอร์เกอร์กันครับผม โอ้ไฟอันนี้เนี่ยกูไม่รู้ว่ากูจะหลบยังไงละ อุ้ยเลือดกินแกมเบอร์เกอร์ก่อนเลย แกมเบอร์เกอร์ก่อนมา โอเค เวรกรรมมาเลย โอ้โห อุ้ย เกือบ อุ้ยเมื่อกี้นี้คือถ้าไม่กินพายปัตตสกอตนี่จบไปแล้วนั่นน่ะ มา เข้ามาเลย โอ้โหกากมากกากมาก กากมากโหอยู่นิ่งๆสบายๆครับ มาเลย แอสกอร์มานี่เลยมึง เลือดมันลดต่ำกว่าครึ่งแล้วผม ทีนี้ครับเตรียมตัวเดินเข้าหน้าครับ มา dodge step dodge step ครับ dodge step W W S W S ผม dodge step dodge step นะผมแย่ๆมาผม ฟันหนึ่งครับ โอเคครับผม ทีนี้ผมมีคำท้าผมถึงคุณaomkirby 12ครับผม โดยผมจะขอท้าเขานะผมท้าให้เขาเนี่ยฆ่าแอสกอร์ให้ผมดูครับ โดยไม่ใช่การฆ่าแอสกอร์ธรรมดาผมฆ่าให้ได้แบบ ก่อน5 นาทีครับผม ถ้าคุณทำได้เนี่ยคุณเก่งมากครับ ผมขอท้าทายคุณaomkirbyครับผมขอฝากคำท้านี้ให้แฟนๆไปบอกคุณaomkirbyด้วยกันครับผม เป็นการส่งสารท้ารบให้นะผมถ้าคุณสามารถชนะได้ครับ คุณถือว่าเทพมากครับผม นี่ครับ ง่ายๆครับ เยี่ยมา นี่ไง มันจบมาถึงแล้วแอสกอร์เอ๋ยแกชนะข้าไม่ได้หรอก เฮ้แค่นี้เองเลย เชื่ออะไรไหมผมลืมดูเลือดตัวเอง มาเลย เฮ้ย กระโดด critical โอเคครับผมอยู่นิ่งเข้าไว้ครับเราจะมาอยู่นิ่งกันครับผมเพราะผมรู้ว่าเขาจะทำอะไรครับ เป็นไงพลังการล่วงรู้อนาคตผมเคยเล่นขนาดนี้แล้วใครจะจับทางไม่ได้กันวะ มา ฟัน มาเลย กอคิดว่าเก่งก็เข้ามา มาเลย กระจอกงอยสิ้นดี ช่างกระจอกงองง่อยสิ้นดีเอสกอร์เอ๋ย มาเลย มาเลยพร้อมแล้วพร้อมหลบพร้อมหลบพร้อมหลบ พร้อมลุ้นหลบลุ้นหลีกเย่ยังไง มาเลย เอสกอร์มึงชนะไม่ได้หรอก พอได้กินพายบัตเตอร์สกอตเข้าไปรู้สึกมีพลังมาก มา โอเคครับ มาเลย พร้อมหลบไฟแล้วครับมาโอ้โหโอ้โหมาเยอะเกินครับ บางครั้งมันก็มาเยอะเกิน โอ้ยชับพร่าไม่ได้กินมา โดนไปหลายลูกเหมือนกันครับ มา โอเคครับทีนี้ครับ เฮ้ย มา เอสกอร์ เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วสำหรับในวันนี้ผมขอท้าคุณaomkirby ที่12ให้คุณสามารถฆ่าแอสกอร์ได้ก่อน5นาทีครับผมถ้าคุณทำได้ คุณโหดมากแล้วคุณต้อง live stream ด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปดูครับ และ ถ้าหากคุณสามารถทำได้ช่วยกรุณาโปรดส่งหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอหรืออะไรมาให้ก็ได้ครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมใครอยากให้เล่นให้ฆ่าตัวอะไรก็บอกมาผมน่าจะเห็นกันหน้าเมนูแล้วนะผมว่ามีตัวอะไรบ้างครับ ไปเจอกันใหม่สวัสดีครับโยโย่